ไอ้เตี๋ยวเตะไดโนเสาร์ออก เอามุลงมุลงมุลง เอาอยู่ <laughs> โอ้เตะไดโนเสาร์ออกเลยว่ะ
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้ว ได้เต่านะฮะเอาเต่าออกมาให้เล่นมันนิ่มมากเออมันนิ่มมันนิ่มเออเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเสร็จแท้เต่าตัวนี้ เสร็จแต่แท้เออ นี่แน่โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่ะนอนลงนอนลงโอ้โหยกเต่ากกิ่งเลย <laughs> เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยหนูจะเอาไปไหน ฮะ หนูจะเอาไปไหนลูกเฮ้ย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  เอาไปที่นอนคืนติล่ะ เอาลากไปที่นอนคืน เอาไปที่นอนคืนลูกเอาไปที่นอนคืน เซ็ตแท้ใส่ทะลักแท้ เต่าหน่อย <laughs> อย่าเฮ้ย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 เอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สนุกกว่านี้มีอีกไหม หืมหืม เออ เพิ่นนิ่มติเนาะเพิ่นเออ นิ่มมากนิ่มมากเออ นี่นี่ ใส่ทะลักมือนี่ละเต่า บ่เหลือบ่เหลือ โอ้โห เอาจังหน่อยก็ได้ท่าประจำได้นี่เอาเอา เอา เล่นจังสี่เดี๋ยวก็ได้ท่าประจำ เออ ตอนนั้นยังเล็กอยู่นะคะก็เลยยังไม่ค่อยเล่นดีเท่าไหร่ตอนนี้ หนูเริ่มคึกแล้วเออเออ เอามามาติลามีอีกไหมมีอีกไหมเออหนูจะเล่นให้ดู เอีย พูดพูดขาหน่อยเคลียร์พูดพูด อีหยังวะมันคือนิ่มๆฮะ ฮะ เออ มันบ่คือพี่ไดโนเสาร์เนาะพี่ไดโนเสาร์มันแข็งว่าซั่นมันเด้งได้ ขาบบับ น่ะ มับ <laughs> เออ ได้พี่เต่าลืมพี่หมอนข้างเลยเนาะพุ่นพุ่น ลืมพี่หมอนข้างละบ่ กับพี่ไดโนเสาร์แหม เดี๋ยวเราจะลองเอาไดโนเสาร์เข้ามาให้ดูจะเล่นไหม จะเลือกเอาอันไหน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อย่าเคลียร์ไปหาแม่นะ บ่ต้องเอาไปให้แม่ตายเล่นนำเด้อ อีหล่าบ่ต้องเอาไปให้แม่ตายเล่นนำเด้อลูกเด้อ อ่ะ อ่ะ พี่ไดโนเสาร์ เออ อ่ะ เลือกเบิ่ง เอา เอาอันใด โอ้ ยังจำกลิ่นได้อยู่ เออ ได้ไดโนเสาร์ก็คาบหางโลดตั๊วเนาะ <laughs> กลิ่นนี้คุ้นๆ กลิ่นใครหนอ ถ้าสิเช็ดตัวให้คือสิดีดดองดีดดองเลยล่ะนี่เนาะ กำลังคึกเลย กำลังห้าว กำลังคึก เหนื่อยยัง เสร็จพี่เต่าไปบ่ได้เลย เต่าจะคลานลงน้ำบ่ได้แล้วบัดนี้ ตาหม่อยๆ แล้วเด้บัดนี้เด้ ต้องให้น้ำนักมวยบ่จั่งสิซื่นฮะ เอาน้ำให้บ่จั่งสิซื่นนี่ ตาเริ่มจะหลับแล้วเด้ เอา เอา จะไปไหน <laughs> ตาหม่อยอ้าปากเจเวแล้ว <laughs> หนูง่วงบ่ลูก หึ หมดแรงละบ่ หมดแรงแล้วใช่ไหม ย้านแต่หัวเต่าละเด้อ ไปก่อนนี่เด้อ อ่ะ เข้ามาในที่นอนแล้วลูก เร็ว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  มา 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 มาในที่นอนเด้อ เร็วเร็วเร็ว มา เข้ามาที่นอน เข้ามาที่นอนมา เข้ามา เข้ามาเร็ว เอาเลย เลือกเอาเลย จะเอาอันไหน ตัวนี้แหละ มันมีเขาว่าซั่น จับง่าย เออ มันจับง่าย เออ เอา อ่ะ นอนลง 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 นิ่มๆ หัน นอนลง นอนลง อ่ะ มู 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 ไอ้เตี้ยว เตะไดโนเสาร์ออก อ่ะ มูลง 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 อ่ะ เอาอยู่ <laughs> โอ้ เตะไดโนเสาร์ออกเลยว่ะ <laughs> เออ นั่นละ โอ้ ตานอนเนี่ย <laughs> หงายหลังตุ่มเนี่ย เอาแล้ว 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 ไถ ถู ถู มันนิ่มจังเลย ว่าซั่น เอ้ย แม่เพิ่นก็เป็นห่วง ลูกนอนเล่นซื่อๆ ดอกตายเอ้ย <laughs> ตานั่ง โอ้ โอ้ หงายต่ำ ต่ำ นาน อย่าบอกนะว่าสิหลับจั่งซั่น ปูบ่นอนให้พี่เต่านอน หืม เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย อะแป๊ว ไอแอ๊บแบ๊วสวยๆหน่อย แอ๊บแบ๊วสวยๆหน่อยลูก เร็วๆ ตากะสิหลับ อยากเล่นก็อยากเล่น ตากะง่วง เฮ้ย สะเดิดสะเดิด แม่เรียกแล้ว แม่เรียกให้ไปกินเหม็มๆแล้ว ไม่เอา หนูจะนอน เออ หนูจะนอนทับพี่เต่า ไอ้นิ่มนิ่ม เออ นั่นละ นอนเอาขาเหยียดออกดีๆ เฮ้ย แม่เอิ้นแล้ว <laughs> หนูจะมานอนนี่ไม่ได้นะ แม่เรียกแล้ว เอา เอา วิว ปุ๊ด โอ้ โจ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 โย <laughs> ใบข้าวบอกหนูขอหม่ำๆก่อนนะคะ ได้เวลาถึงเวลาหนูจะนอนแล้ว นี่กินนมแล้วบ่แม่นสิมาเล่นน้ำซะติล่ะ แม่กินน้ำลูกกินนม <laughs> เพิ่มพลังเหมือนกัน เออ หม่ำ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  นี่สายตา สายตา มาแล้ว เห็นน้ำแล้ว เอาละ เพิ่น เพิ่น มือหน่อยเพิ่น เออ เออ สัมผัสกันกับแม่แม่ มาแล้ว มาแล้ว ตอกแตก ตอกแตกมาแล้ว เออ เออ เอา อุ้ย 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 น้ำหยดใส่แล้วบัดนี้ เออ น้ำแม่หยดใส่แล้ว ตาย กินดีๆ หาแล้ว เดินมาหาที่นอนแล้ว เอา จะนอนแล้วจ้า หนูไปกินนมมาแล้ว หลับตึม โอ้ย โอ้ย คือนอนจังสัน ฮะ เอา มันสิลุกยากเด้บัดตานี่ อุ้ย เอาละบัดนี้ ลุกได้บ่ ลุกได้บ่ โอ้ย อันตรายแท้เนาะ เฮีย หมุน หมุน หมุนไหมลูก หมุน หมุน หมุนดีๆ นั่น ขาหนูยาวอยู่แล้ว เอาไหม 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 เอาให้ได้ คนเก่ง โอ้ย หมุนเป็นนาฬิกาเลยบัดนี้ เฮ้ย โอ้ เอายับเข้าไปนอนในที่นอนพุ้นแหม ลุกขึ้น ลุก ลุกดีๆ เอาจิ้งตุ๊บไปพุ้น นอนไปดีๆนะ มันสิต่ำมาพี้ได้ เออ นั่นละ เหยียดขาออกนำ เอาขาออก เอาเหยียดขาออก ขาหลังอะ ไปนอนทับขาทำไม เออ นั่นแหละ เอาอีกข้างหนึ่งออกมาด้วย เอาขาอีกข้างออกมา ขาหลังอะแม่ ไปนั่งทับขาหลังไว้อยู่เว้ย เอานอนดีๆ นอนดีๆ นอนดีๆ คนเก่ง ง่วงแล้ว เดินหง่อยๆ เข้ามาหาที่นอน นอนดีๆ ลูก นอนดีๆ เหยียดขาออกไป เออ นั่นละ อู้ บอกง่ายแท้วะ ลูกผู้ใดวะ คือบอกง่ายแท้นี่ <laughs> หนูจะหลับแล้วนะคะแม่ๆ หุย <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ วันนี้ได้นอนกับพี่เต่าด้วย เอานอนลงเถอะเมีย หลับลง หลับลง อ่ะ หลับลง แม่จะหาเหาให้เร็ว หลับลง นอนลง แม่จะหาเหาให้ เย้ สวัสดีค่ะ อี อ่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ เบิ่ง สวัสดีค่ะ บนสูง บนสูง สวยๆ เร็วๆ เร็วๆ บนสูง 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 หวี หวี อ่ะ หลับลง หลับลง หลับลงนะ แม่หาเหาให้ เร็วๆ เร็วๆ จะไปไหน <laughs> ตึม ตึม เอา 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 ให้นอนไปทางนั้น บ่นอนอีก โอ้ย ปูบ่อนไว้ให้พี่เต่า <laughs> ขี้เล่น ขี้เล่น เด็กน้อยขี้เล่น กระดึบไป กระดึบไป กระดึบไปวะ โอ้ย เอา เดี๋ยวตอนนั้นก็เอา ฮึบ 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 โอ้ แบนแต่แต่หลังเต่า <laughs> อ่ะ มุลง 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 เออ มุลงดีๆ โอ้ย อุ้ย หาแต่ท่ายากเนาะ เพิ่นนี่เนาะ อ่ะ โอ้ย เอา นอนแบบใดก็นอน เอา ตามสบาย สไตล์ฉัน โอ้ย หลับแล้วล่ะค่ะ กู๊ดไนท์จ้า มาเอา สิเอาแบบใด สิปีนมาแบบใด สิหลับแบบใด อุ้ย โอ้ย เอา เออ นั่น อุ้ย นิ่ม เออ นั่นละ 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 หลับแล้วค่ะบัดนี้ อุ้ย เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย